สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเต้นเพลง Boy with Luv เพลงใหม่ของ BTS นะครับ BTS ของบางทันนั่นแหละ บางทันเขาปล่อยเพลงใหม่มาตอน สี่โมงคือ สิบหกนาฬิกา ตอนนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาสิบเจ็ดนาที มาเริ่มแกะกันเถอะ ดูดิ ดูดิ เราเข้าดูตั้งแต่ สอง นาทีที่แล้ว สี่สิบสอง วิวอะ <laughs> โคตรรีบ เหมือนเดิม เหมือนคลิป Blackpink นะครับ มันจะไม่เป๊ะ ไม่เป๊ะตรงที่ว่าท่าของใน เอ็ม วี อะ มันจะมองไม่เห็นครบอะ เออ บางท่าที่มันมองไม่เห็น เราก็จะจินตนาการเอา เพลงนี้ยากอยู่นะ คือ teaser ท่ามันแบบ แค่นี้ใช่ไหม แล้วก็ เออเออสับไปสับมาเฉยๆ จริงๆแล้วมันไม่ใช่เว้ย อันนั้นมันคือท่อนหลังของท่อนฮุก แกะเท่าที่แกะได้เนาะ มาดูท่อนฮุกกันครับ โอเค เริ่มแกะกัน เหมือนเหมือนเป็นอารมณ์แบบตบแต่แต่ไม่รู้นะว่าท่าจริงๆมันเป็นยังไง แต่เห็นเห็นแบบเห็นแค่ครึ่งหนึ่งอะครึ่งตัวไม่รู้ว่าขาเป็นไง ปึ๊บเดี๋ยวต้องใส่รองเท้าก่อน ปึ๊บเดินเดินปึ๊บปึ๊บโดหมุนตัวก่อน <laughs> ปึ๊บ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 ปึ้งแขนขวาอยู่ตรงนี้ปึ๊บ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  เอาใหม่ ปบปึ๊บปึ๊บตึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออประมาณนี้นะครับ คือมันไม่ใช่ mirror อะแล้วบางทีเราแกะแบบมันจะกลายเป็น mirror เองเว้ย ถ้าด้านเราผิดอะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ คือเราไม่รู้ตัวนะบางทีเราแกะผิดแกะถูก ตึ๊ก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  <laughs> ปึ๊บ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 ตกมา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 ฮึบตึ๊บตึ๊บฮึบปึ้งตึ๊ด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 เอ๊ะตึ๊ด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 ฮึบปึ๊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 บ ปึ๊บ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  แล้วมันก็จะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันประมาณเนี้ย แต่ว่าถ้าสุดท้ายมันจะเขาจะอย่างเงี้ยทำ ก็จะเป็นท่าเนี้ย <laughs> เอาไหนดีล่ะนี่ตื้อตื้อตื้อปึ้งปึ๊บปึ๊บอันนี้ดู jimin นะเพราะเห็นแต่ jimin ฮึบฮึบฮึบปึ้ง ฮึบปึ๊บปึ๊บปึ้ง ปึ้ง เอ๊ะอะไรเนี่ยเราสรุปท่าให้อันนี้คือในความคิดนะน่าจะประมาณนี้นี่นะ ตึกตึก ฟืบปึ้งปึ้ง อันนี้เห็นไหมว่าไม่รู้ว่ากล้องเห็นด้วยหรือเปล่าไกลๆก่อนตื้อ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 ฮึบตึง ล็อก jimin ล็อกแรงมากไปดูนะครับล็อกตรงสะโพกแล้วก็ไหล่ แล้วก็ฮึบปึ๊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 บ ปึ๊บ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 โอเคสรุปท่าได้แล้วท่ามันจะปึ๊บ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 ตื้อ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 โอเคมาลองทวนท่าในดอกก่อนแบบไม่มีเพลงปึ๊บปึ๊บปึ๊บโดดตึกตึงปะตึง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 ปึ้งตึงปึ๊บปึ้งปึ๊บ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  ปึ๊บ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 ตื้อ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 ตาตื้อตื้อตื้อบิดเลยจบนี่อันนี้คือท่อนฮุกที่สรุปได้น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับลองกับเพลงดูหน่อยสิ เดี๋ยวเต้นผิดไปหมด ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอันนี้คือท่อนฮุกที่เราจินตนาการว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้ โอเคบอกข้อผิดพลาดของท่าเต้นของเราเองนะก็คือท่านี้ครับ ตึกทำไม่สวยทำยังไงก็ทำไม่สวยท่าเนี้ยตึกตึก ตึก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 ไม่รู้ว่าควรทำยังไงก็เดี๋ยวเราแบบเต้นมาแล้วค่อยไปหัดเต้นอย่างจริงจังจริงเนาะอันนี้ก็เอาแบบขำๆไปก่อนแล้วกันนะครับโอเคเสร็จสิ้นกระบวนความกระบวนความ thank you teacher อย่าลืมไปปั่นวิวให้ BTS ให้ร้อยล้านในวันเดียวด้วยแล้วก็มาปั่นวิวให้เราด้วยโอเคครับไปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเราวันนี้แล้วนะครับผมบ๊ายบาย